ไหนๆก็ไหนๆแล้วระบำเทพสุริยันให้ดูหน่อย
เฮ้ยจ้าจ้าจ้าไอ้จ้าไอ้จ้า
ดาบพิฆาตปล่อยกลิ่น เพลงดาบไหมไทย
เสียงอยู่ใสเสียงเสียงอยู่ใส
สปอนยาคูเข้าลุงแล้วหรอครับดีใจด้วย
ไม่ใช่ครับไม่ได้ร้องว่ายาคูครับซื้อยาคือนาเลียลือ
เหมือนลงทุน
เหมือนอยู่คล้ายๆมีความคล้ายเหมือนลงทุนนิดนึงแต่กูไม่ใช่ช่องลงทุนนะมึงไปดูซีเคพัทเวิร์กนะเออ
เอ๊ะเอ๋วันนี้จะมาสูตรไหนนะ หน้าไอ
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
เอาชุดไอนายมาใส่ ไม่ลงทุน มัวแต่ลงลิ้นลูกน้องจนไม่มีเวลาเตรียมชุด
น้องชุดนี้กูยังไม่ได้แต่งไอสัตว์
โคตรตุงโคตรเบ้โคตรอันต้าราย
โคตรอันตรายกูอ่ะกูบอกไว้ก่อนนะครับนะฮะเทปพ่อมึงเถอะเทป
เรื่องนี้พ่อมึงรู้ยัง
อ๋อเหรอตามิดคนดูบอกว่าคิดว่าเป็นเทปทั้งที่มันดูในโทรศัพท์เออ
ไม่ลงลิ้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อดูดูดูในโทรศัพท์แล้วบอกว่าเทปได้ยังไงเออเด็กมันหลอนหมดแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ
ทันจิโร่เมารีหน้าตามรึงยังไม่ส่างเลยนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสารภาพมาผสมน้ำเปล่าหรือโซดาลอย
ไม่มีโซดาลอยนะนี่พูดไปเรื่อยนะครับ
ปัญหามักจะมีเฉพาะตอนขึ้นไลฟ์จะมีซักวันไหมวะที่จะไม่มีปัญหา ลูกอีอ้าง
มึงไงลูกยาง
จันไลหน้าหนังหี
เมื่อวานก็เห็นอยู่หน้า
ทันจิโร่อุบล
อยู่หน้าเปิดแพ็คแล้วก็นั่งเด็กซื้อยาค
มุงตูลกหรอ เมื่อวานผมลืมโดครับ ลุงวันนี้เลยมาโดให้ครับ
เฮ้ยขอบคุณมากครับนะครับกราบสวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะครับนะฮะสวัสดีพี่น้องที่มาดูย้อนหลังด้วยนะครับนะฮะ
คอสเป็นแอดนายหรอครับ
ไม่ใช่ครับน้องอ่าสวัสดีคนดูย้อนหลังด้วยนะครับนะถ้าใครยังไม่กดไลค์ควรทำอะไรก่อนถ้าเข้ามาแล้วควรทำอะไร
ลุงเอครับ
ครับ
มุงบ่นอะไรจังวะเพื่อน
ไม่ได้บ่นนะครับนะแต่ถ้าเข้ามาแล้วควรทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกในการเข้ามาดูไลฟ์
ลุงเอมีแผนจะทำคลิปสอนทำกีตาร์โปร่งจากตะโขงน้ำจืดไหมครับ
ครับ ตัวตะโขงมันอยู่ยังไงน้องมันเอามาทำกีตาร์ได้เหรอมึงพูดไปเรื่อยอ่ะเออ
ซื้อบิดาคุณมุงดียาครูร้องเมื่อวานแชทพังพวกกูรู้แผลรับยอดมะรึงหมดละ
ไม่ใช่ครับไม่ได้ซื้อเบียร์ยาคู่บ้านพ่อมึงนะครับน้อง
ลุงเอครับ
ครับ
ช่วยประกันตัวยายเขียวหน่อยครับ ติดคุกอีกแล้วครับ
อ่า ช่างมันเลยเรื่องของยายเขียวนะไม่ใช่แม่กูนะถ้าเป็นยายนุชเดี๋ยวกูก็ไปประกันนะตอนนี้เป็นยายเขียวนะครับ
ไอปากหมานี่ก็พูดดีเหมือนกันนะ
เออเห็นไหมเขาชมฮะไอ้ปากหมานี่ก็แอบพูดดูดีเนาะเออน้องก็มีเหตุผลนะครับน้องเป็นคนมีเหตุผลนะครับ
หมอพรทิพย์
เอาละครับทุกคนวันนี้แพทย์ก็จะมาบอกนะครับว่าชมชันสูตรนะครับชุนสูตรมึงนะครับนะฮะ
เสียงยุใสเสียง
เสียงอยู่ซ้ายขอเสียงหน่อยเสียงอยู่ซ้ายเพลงไหมไทยเขาร้องไงวะ
แก้วสังกะสี
โอ้บางทีมีละกิโลละกิโลละกิโลลิงแปดสิบสี่ละกิโลละกิโล
ทันจิโร่กินผงชูรสเยอะเหรอคะ
ทำไมอ่ะ
วิกอย่างเหินกรูจะรั่ว
ไม่ได้วิเขิน <laughs> นะครับเข้ามาแล้วนิ้วกลางให้ลุงเองไงครับ
ดาบพิฆาตคางอสูร
นะครับนะดาบพิฆาตคางอสูรนะครับพิฆาตคางนะครับใช่ <laughs> พ่อมึงรู้ยังเรื่องนี้
เปิดเทปเก่าเก็บยอด นับถือว่ะ
เปิดเทปเก่าพ่อมึงเถอะน้องกราบสวัสดีคนดูก่อนนะครับมึงพิมพ์แต่ตุงเนี่ยมันติดเหลืองเพราะพวกมึงนี่แหละ
ซ้ำ
ซ้ำเฮียอะไรอ่ะ มีแต่พวกมึงนี่แหละเออชุดก็ซ้ำปกก็ซ้ำคอนเทนต์ก็มาเปิดโรนัลโดยังไม่ได้เปิด
จะแต่งเป็นอะไรก็แต่งไปเถอะขอแค่เป็นกระดูกที่มีคุณภาพก็พอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องน้ำชามาแล้วค่ะ
มึงเป็นเฮียอะไรมึงเขาบอกแต่กระดูกกูเนี่ยฮะ
พวกน้อย
พวกน้อยคืออะไรวะมึงเนี่ยลูกออสดิเฮีย แม่งพวกน้อยพ่อมึงเถอะ
ไม่ลงพุง
กูลงจะตายห่าแล้วกูจะกลับไปลดอีกรอบเลยเขาจะแดกอีกรอบแล้วบอกไม่ลงพุงน้ำหนักขึ้นเป็นสิบกิโลอีกแล้วแป๊บเดียวมาอยู่กรุงเทพเออ
นักรบ ศพปรีชา
ไม่ใช่นักรบศพปีชาครับน้องนะฮะก็กลับสวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับนะฮะสวัสดีเด็กเก่งนะครับสวัสดีเซฟนะครับ
พ่อค้าทาโกยากิหัดย้อมผม
ไม่ใช่พ่อค้าทาโกยากิครับ น้องนะครับสวัสดีอ่าบียอนเดอร์นะครับสวัสดีมาสเตอร์นะครับสวัสดี
นี่มันทันจิโร่ผู้เชี่ยวชาญปราณทุกรูปแบบ ยกเว้นปราณสะอาดเพราะกลบกลิ่นเปรี้ยวไม่ได้
ปราสาทไม่มีนะครับ
เมื่อวานลุงอย่างเท่เลยครับ ที่บอกข้างเพื่อนกูให้หมดกูอยากโดนเทง อย่างเท่เลยครับ
มึง
แข้งหมอยโลกเล่เอยคราบ แข้งหมอยโลกเล่เอยคราบ แข้งหมอยโลกเล่เอยคราบ
ช่างไรสิคนบอกลูกพี่อะไรเนี่ย
ใช่ลุงเปล่าครับผมเจอในแรงหน้าคู่รุมเซฟเล่นเก่งมากครับ
ใช่ครับ
ถึงสกอร์ผมจะนำแล้วโกลุงแบก
ลุงเซฟพี่อะไรกู
ใช่ลุงในหมู่บ้านที่มีสาวล้อมรอบเยอะๆใช่ไหมครับ
น้องน้องไม่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ที่วิ่งราวกางเกงในอะครับ
อ๋อนั้นไม่ใช่ครับน้องนะครับลุงเซฟกูไม่ได้เคยเล่นนะครับน้อง
สวัสดีลุงเอค่ะ แต่งทันจิโร่ก็เท่ค่ะ แต่ควรไปหาทันตแพทย์ด้วยค่ะ
ซื้อยาคู
เอช ดี ดี หน่อยครับ ลุงขอแบบ ซี แอล ซี แอล
birthday น้องนะครับมีความสุขมากๆเลยครับนาเลลู
ปราณวารีหรือปราณวานร
ไม่ใช่ปานวานอนนะครับน้องสวัสดีนะครับสวัสดีอ่าอ่าบักบักบังคุงนะครับสวัสดีเปเล่นะครับนะครับ
ชาอ้วนไม่ลงทุนแต่เสอกลงพุงเบียวเบ้เก้อุบลคนคางแยกแปลกชิบหายควายเหมือนหล่อ
สวัสดีเจมพาบินนะครับสวัสดีมอมิว
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงทุนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกยายนุชเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปัญญาอ่อนคุเหวย เตรียมตัวนะครับ กระบวนท่าที่ห้าบาท ปานข้าวโพดยาแอ
ปานข้าวโพดโอ้มึงจะปานข้าวโพด
หุบปาก
หุบปากเคี้ยเลยแล้วใครจะพูดกูจะมาดีคนดูหุบปากใครจะพูดได้กูแล้ว เอ้า
บอกสวัสดีคนดูย้อนหลังไม่เคยได้ดู
มีเยอะแยะน้องช่วงนี้กูพยายามเก็บแล้วเนี่ยร้อนชิบหายเลยน้องแป๊บนึงนะครับ นะฮะ
คุย
เฮ้ย ทำไมมันดูน่ารักจังเลยอะคำนี้เกม เกมน้องพี่
ลงทุนสุดๆค่ะเหมือนลุงเอเลย
เฮ้ยขอบคุณมากค่ะเฮ้ยเกมน้องพี่ พี่รักมึงว่ะ เฮ้ย
ดูนี่นะครับทุกคนสตรีมเมอร์เจ็ดแสนซับเมื่อวานรับยอดไปแล้ววันนี้มารับยอดต่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอฟาร์มเงิน
เอ้ยน้องพี่ขอบคุณห้าร้อยด้วยนะครับ
มาต่อคำกันครับลุง
ครับ
I love Insta
สตาร์ลอด
I love Tik
ทิกตอก
I love Face
เฟซบุ๊ก
I love you
ทูบ
เฮ้ยไรมึงกูหมายถึง YouTube
เอา ตรงไหนอะ
ลุงเอเคยอยากซัดหน้าคนดูไหมครับ
เคยอยากครับไม่ไม่เคยคิดครับไม่เคยไม่เคยคิดครับ
น้าเอครับประกันตัวยายนุชหน่อยครับยายนุชเป็นเจ้ามือชวนผมเล่นดัมมี่แต่ผมได้ประกันแล้ว
น้องน้องยานุชเขาไม่เป็นเจ้ามือน้องเขาเป็นคนแทงอย่างเดียว
เข้ามาแล้วดมจากแร้ให้ชื่นใจก่อนครับลุง
ไอ้นายยังไม่ซักเสื้อพูดแค่นี้แหละอืม
ลูเอทำท่าปาดคอเท่ๆให้ดูทีค่ะ
ครับ อย่า
นั่นแหละค่ะใช้มีดจริงได้เลยค่ะน้องน้ำชาพร้อมแล้วค่ะ ทันจิโร่คนอื่นใช้ปราณตะวันกับวารีกันแต่อันนี้ปราณเหม็นเปรี้ยวปะครับ ใช้สิเดี๋ยวนี้เอเปลี่ยนไปไม่ใช้โดสิบบาทเหมือนแต่ก่อน
กูเปลี่ยนยี่สิบมาเป็นปีแล้วอีกเหี้ยหวัดดีแมวน้ำนะครับหวัดดีการกนิพันธ์นะครับหวัดดี
ผมซีเลงจากสโลเวิร์กแผนธุรกิจเมื่อวานของเราไปได้สวยเลยนะครับ
น้องเขามีแต่ซีเคมึงซีเล็งไหนมึงอะน้อง มึงเป็นรั่วเลยอะ
ลูกธนูสอนรักมาปักอกกระหน่วยกระดกฟาดหน้าน้ำตาไหลกูไม่รักแล้วอียุงไรไปไหนก็ไปซะอะ
มึงไปพิมพ์ให้มันถูกก่อนน้อง
เอทำเสียง เอส เอช ยู ยู เหมือนพี่โดใส่กล้องหน่อยแปรงฟันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เอเหม็นจัด
สู้ เดี๋ยววันนี้สู้แน่
ทำท่า
ถูกสุด